แน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีเปิลชาวกีฬาเบทุกคน วันนี้นะก็พบกับคลิป Pay และอ่าน patch ใหม่กันนะผมเรามาดูกันที่ประกาศอัปเดตกันนะผมกิจกรรม Collab Cash Teeny Ping Festival เนี่ยก็จะทำการเปิดตัวของมินิเกมเพิ่มอีก สอง รายการเนาะ มีการเพิ่ม Twinkle Ping และก็ Make Wig Wap Twinkle Ping และ Make Wig Wap เนี่ยมาเยือนคุกกี้รันแล้ว ซึ่งจะเป็นระดับ Teeny Ping เป็นระดับพิเศษนะผมสามารถรับ character ได้ในช่วงกิจกรรมโดยการแลกที่ร้านค้า Star Powder เท่านั้นนะ กิจกรรม Shooting Star Skin Lobby ชั้นสูง พบกับ skin ชั้นสูงที่มีเพียงยอดฝีมือชั้นเซียนที่สนุกไปกับกิจกรรม collab ด้วยความรักอันไม่มีสิ้นสุดเท่านั้น เคลียร์ mission ทั้งหมดในช่วงกิจกรรม แล้วรับล็อบบี้มารวมตัวกันที่หมู่บ้านดวงดาว Shooting Star ไปได้เลย skin ใหม่นะผมจะมี skin collab ของ Teeny Ping ก็จะเป็นตัวของ skin Twinkle Ping กับ skin เมฆวิบวับเนาะแล้วก็จะมี skin ของเหล่าคุกกี้ที่ collab กับตัวของ Teeny Ping นะผมก็จะมีถังหูลู่ส้ม มีรสกล้วย แล้วก็มีรสเกรปฟรุตทั้งหมดเนี่ยเป็น skin ระดับ rare มาพร้อมกับ skin สัตว์เลี้ยงของตัวเองนะ ซึ่ง skin นี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูว่าให้แลกในร้านค้า Star Powder เหมือนกัน หรือว่าต้องไปเปิดสุ่มอย่างเดียวนะผมซึ่ง skin นี้เนี่ยสามารถรับได้แค่ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเท่านั้นนะผมก็คือถ้าเกิดพ้นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนไปแล้วอะ skin นี้จะไม่สามารถหาได้อีกแล้วนะ ก็เป็น Limited Edition นะผม skin เยลลี่เซตใหม่ก็จะมีเซตเยลลี่แห่งเวทมนต์แสงจันทร์เป็นระดับ epic เนาะส่วนเรื่องสุ่ม skin คุกกี้เนี่ยก็จะมีตู้การกลับมานะผมก็จะเป็น skin Fashion Week Limited เนาะซึ่งก็จะมี skin ของช็อกโกแลตบงบงกับคุกกี้ซาเบลด้วยนะ ก็ใครที่ไม่มี สอง skin นั้นเนี่ยก็สามารถที่จะไปหาสุ่มได้นะผมอันนี้เท่าที่คาดเดานะ แสดงว่าไอ้ skin ของไอ้สามตัวพร้อมสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็น่าจะแลกในร้านค้า Star Powder เช่นกันนะผมแต่เดี๋ยวต้องไปดูราคาก่อนนะ เรามาดูกันที่การแก้ไขบั๊กปรับสมดุลเกมกันนะผมอย่างแรกเลยรสกล้วยนะผมก็จะมีเปลี่ยนให้คุกกี้เนี่ยวิ่งผ่านสีขวางที่ชนในระหว่างใช้ความสามารถแทน มีการลดพลังชีวิตลงถึง แปด หน่วย มีการเพิ่ม cool time อีก หนึ่ง วินาที เพิ่มคะแนนกายกรรมฮูลาฮูป ยกเลิกคะแนนโบนัสกายกรรมฮูลาฮูป เพิ่ม cool time ความสามารถ candy พิเศษอีก ศูนย์จุดสองห้า วินาที เพิ่มคะแนนกลิ้งฮูลาฮูป ก็จากการปรับเนี่ยเท่าที่อ่านก็คือเขาน่าจะปรับให้หนึ่งเลยคือ candy เนี่ยไม่ต้องหลบแล้วอ่ะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ปรับแบบเห็นชัดเจนน่าจะเป็นเรื่องของเลือดและ cool time ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะปรับให้ cool time และเลือดเนี่ยมันไม่เหลือเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเลือดมันจะเหลือระดับหนึ่งนะผมแต่ถ้าเป็น patch ตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอดีมากขึ้นนะจากการที่ทั้งลดเลือดลง แล้วก็มีการในเรื่องของเพิ่ม cool time เกรปฟรุตนะผมก็เพิ่มคะแนนเยลลี่น้ำเกรปฟรุต แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่เกรปฟรุตไม่มีการปรับ cool time นะถังหูลู่ส้มก็มีการเพิ่มคะแนนเยลลี่ฟองอาบน้ำเพิ่มคะแนนวิ่งในอ่างอาบน้ำเพิ่มคะแนนเยลลี่ถังหูลู่ส้มเพิ่มคะแนนอย่างเดียวไม่มีการปรับเรื่องของอะไรเลย ต่อมาเรามาต่อกันที่สัตว์เลี้ยงกันนะก็จะเป็นตัวแรกเป็น The Banana Lion มีการเพิ่ม cool time อีก หนึ่งจุดหก วินาที เปลี่ยนให้ผลิตเหรียญสวรรณายักษ์ทุกครั้งที่ใช้ความสามารถครั้งที่สาม มีการเปลี่ยนคะแนนเหรียญสวรรณาทั้งหมดให้เท่ากัน เพิ่มคะแนนเยลลี่เหรียญสวรรณาเพิ่มปริมาณเหรียญที่เก็บได้จากเหรียญสวรรณาสีเงิน ยกเลิกคะแนนจรวดสวรรณานมก็เป็นการปรับเรื่องของการให้แต้มให้สมดุลมากขึ้นนะ ก็โดยรวมแต้มเนี่ยจะมาจากเหรียญนะผมก็เมื่อก่อนเนี่ยตอนยิงมันจะมีแต้มเด้ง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 ถูกไหมแล้วก็จะมีเหรียญให้เก็บ แต่เหรียญนะแต้มน้อย แต่ตอนนี้เขาปรับเพิ่มคะแนนเหรียญให้สูงขึ้น แต่ว่าตัดในเรื่องของคะแนนที่เด้งเสริมออกมาแทน Tumbler Grapefruit นะผมก็มีการยกเลิกฟังก์ชันเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดขณะวิ่งด้วยความเร็วแสง แต่จะเปลี่ยนไปให้พลังแม่เหล็กเมื่อเก็บเยลลี่น้ำเกรปฟรุตซาบซ่าแทน ข้อดีเนี่ยคือเราบ่นๆกันมาตลอดว่าไอการเก็บไอเทมจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยกลายเป็นว่าเราพลาดเยลลี่ง่ายขึ้นเนาะพอเพิ่มแม่เหล็กมาให้เนี่ยก็จะเก็บง่ายขึ้น แต่แน่นอนข้อเสียก็คือแต้มจะหายไปเพราะว่าสัตว์เลี้ยงไม่มีเรื่องของการให้คะแนนละก๊อกน้ำส้มนมก็มีการเพิ่มคะแนนการอาบน้ำเรามาดูกันที่สมบัติกันนม ซึ่งสมบัติที่ปรับเนี่ยจะเป็นตัวของน้ำอมฤตออโรราศักดิ์สิทธิ์นมไม่น่าเชื่อสมบัติชิ้นนี้ปรับนะ มีการเพิ่มคะแนนวิ่งครั้งสุดท้ายนมแต่ว่าจะลดคะแนนโบนัสคู่ผสมลง โบนัสคู่ผสมก็มีการปรับ buff ตัวของกล้วยเกรปฟรุตแล้วก็ถังหูลู่ส้ม challenge ก็มีการปรับของกล้วยเกรปฟรุตแล้วก็ถังหูลู่ส้มเช่นกันนมอ่ะโอเคเรามาดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะ อย่างแรกเลยผมว่าน่าจะเป็นร้านค้า Star Powder เนี่ยแหละที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนมโอเค ก็มีการเพิ่มสินค้าตัวใหม่เป็นตัวของน้องทวิงเกิลปิงเข้ามานะ ส่วน skin ก็มาเช่นกันนม ซึ่งเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่า มี skin ของคุกกี้จริงๆด้วย แต่ skin เนี่ยตัวละ สี่พัน เลยนะ ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะผม เดี๋ยวต้องไปเก็บพวกของฟรีมาเติมนะ เออ แล้วก็มีพวก candy ด้วย อืม โอเค ก็เข้าใจได้นะผม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆรับตัวของน้องทวิงเกิลปิงมาก่อน ผมมีอยู่ สองพันนะผมที่เก็บไว้ พอดีว่าเพิ่งไปซื้อ skin <laughs> ไอฮาชูพิงมาเอาจริงๆ ถ้าผมไม่ซื้อ skin ฮาชูพิงนี่ผมแลกตัวใหม่น่าจะตันได้เลยนะ เออ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะผมก็ซื้อซื้อมาก่อน ซื้อเท่าที่ซื้อได้แล้วกันเนาะ อันนี้คุกกี้ก่อนนะผมผมว่าคุกกี้น่าจะสำคัญกว่านะ แล้วก็มีตัวในส่วนของล็อบบี้กิจกรรมนะผมอันนี้ก็คือเราต้องเก็บของรางวัลให้ครบเนาะ เราถึงจะได้ล็อบบี้กิจกรรมนะผมอ่ะ ผมได้มาแล้วหนึ่งอ๋อ มันก็จะมี quest บอกนะว่าแบบอันไหนแต่ละอันต้องทำยังไงอะไรเงี้ย อย่างอันนี้ก็อัพตัวของทวิงเกิลพิงกับเพชรเมฆเนาะ และอันเนี้ยก็จะเป็นอ่า mission มี skin เกรฟฟุตอ๋อ ต้องเก็บเซต skin ใหม่นะผมอืม และอันเนี้ยก็จะเป็น มี skin ทวิงเกิลพิงโอ้อันนี้ก็ยากอยู่นะเนี่ย แล้วก็มีไซส์ skin เยลลี่ด้วย quest แอบยากนะ เพราะว่ามันคือการเก็บของ collab ให้ครบไง อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ Shooting Star ทุกวันคือ Fever Day นะผม ก็จะมี Fever Day ให้ไปวิ่งกัน อ่า ผมสนวันลูกบาศก์สุดละ แต่ตอนรอบนี้ลูกบาศก์ไม่มีผลอะไรเลยนะ เพราะว่าอ่าด้วยความที่ skin ทุกอย่างเนี่ยแลกในร้านค้าใน Star Powder หมดเลยนะผม ดังนั้นผมว่าถ้าใครที่เป็นสายฟรีอะไรเงี้ยอาจจะต้องคิดหนักนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะเก็บสะสมคอลเลกชันตัวของ Star Powder ได้ไม่ครบนะผมไหน อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นแพ็คเดียวกับที่เคยขายตอนรอบน้องฮัชพิงเข้าเลยเนาะ ก็คือพวกแพ็คอื่นๆอ่ะยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าแพ็คอันเนี้ยมัน reset หรือเปล่าผมลืมดูวันรอบแรกนะผมแต่คิดว่าน่าจะไม่ reset นะ น่าจะเหมือนเดิมนะผมโอเค แล้วก็มีพวกแพ็คขายตั๋ว แล้วก็ skin ของน้องตัวใหม่นะผมโอ้อ่านี่ไงใครอยากได้ skin คุกกี้เนี่ย ก็สามารถที่จะซื้อได้นะผมแต่ว่า อ๋อ ซื้อได้แค่ตัวเดียว อ๋อ โอเค ราคาแรงอยู่นะ <laughs> เออ ผมว่าราคาแอบแรงไปนิดนึงนะฮะ เออถ้าราคานี้เราขายได้สามตัวผมว่าโอเคนะ แต่อันนี้คือมันได้แค่ตัวเดียวอะเรียกได้ว่าสาหัสสากรรจ์นะทำ collab ที <laughs> คือคุกกี้อะมันต้อง max มัน max อยู่แล้วแหละ เออ แต่ว่าปัญหามันจะไปอยู่ตรงจุดที่มันจะเป็นในส่วนของไอ้นี่นะฮะ อ่า มันจะเป็นในส่วนของการทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบพวก collectible เสริมเพิ่มเติมแบบพวก skin เยลลี่ skin คุกกี้ skin เพชรอะไรพวกเนี้ย ผมว่ามันจะไปลำบากตรงนี้มากกว่านะ ไม่แน่อาจจะต้องเติมเพิ่มอะไรอย่างงี้นม <laughs> ช่วงนี้เดือนนี้ก็นั่นแหละ หีบทองก็เป็นหมันไปนะผมพวกหีบทงหีบทอง พวกลูกบาศก์อะไรเงี้ย เออ ก็จะเป็นหมันไปนะ เดือนนี้เพราะว่าไม่ได้ใช้นะฮะ เอ้ย อย่างนี้เท่ากับว่าตัวใหม่นี่ได้ได้ใช้ในทีนี้ปิงรันด้วยปะให้ผมเดานะฮะ อ่ะ ผมเล่นค้างไว้ ซึ่งผมก็ไม่ได้แคร์เรื่องอันดับอยู่แล้วนะไหน แสดงว่าอาจจะต้องมีตัวใหม่ได้ใช้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูก่อน อ่ะ ได้ใช้จริงด้วยนะมี buff <laughs> แสดงว่าไอตัวใหม่เนี่ย ได้ใช้ในโหมดเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์เซตใหม่มาแน่นอนนะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่าจะมีทำเซตใหม่ไหมนมอ่ะโอเค ก็มาดูกันที่เกมใหม่นะ ก็มีเกมจงกลายเป็นสติกเกอร์นะผมโอเค แล้วก็มีเกมฮุลาฮูปอืม แต่เดี๋ยวผมคงไปเคลียร์หลังไมค์แหละ เพราะว่าเกมมันก็น่าจะต้องใช้เวลาเคลียร์ระดับหนึ่งอยู่นะผมอ่ะไหนๆก็ไหนๆอ่ะเดี๋ยวลองกดสักดูสักรอบหนึ่งละกัน แตะที่เพชรที่โผล่มาจากก้อนเมฆแล้วทำให้เป็นสติกเกอร์ หากแตะโดนเพชรจะได้รับคะแนน หากแตะโดนสิ่งกีดขวาง จะทำให้สูญเสียพลังชีวิตแทน เมื่อสะสม combo มากได้ Fever Time จะเริ่มขึ้นพลังชีวิตจะไม่ลดในช่วง Fever Time เพชรจะโผล่มามากมาย ก็คือเกมตีตัวตุ่นนั่นแหละใช่ไหมอ่ะให้เดาเลยเกมตีตัวตุ่นนะฮะ <laughs> ดูทรงและเกมตีตัวตุ่นแน่นอน เออ แต่ผมเป็นคนนิ้วช้าซะด้วยสิ จะรอดไหมเนี่ย แต่เวลหนึ่งน่าจะไม่ยากมากหรอก ผมว่ามันจะไปยากตรงช่วงเวลท้ายๆอะแหละ เออเอาจริงผมไม่ค่อยชอบเกมแนวตีตัวตุ่นเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนแบบ <laughs> ถ้าเกิดแบบกดไปแล้วแบบจะชอบเผลอกดอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เวลหนึ่ง เอ้ากำลังจะบอกเลยว่าเวลหนึ่งคงไม่มีสิ่งกีดขวางหรอกมั้ง สรุปมีนะฮะ โอ้แล้วมาเป็นเอ่อมาเป็นรูปเดียวกับไอเพชรด้วย <laughs> เป็นรูปดาวเหมือนกัน สับสนนะ เออ อย่าทำฉันสับสนได้ไหม แค่นี้ฉันก็ดูเป็นดูแย่ในสายตาคนดูพอแล้วอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้เห็นไหมกดอีกแล้ว เออ เผลอ เผลอเลอ เผลอตัวนะฮะ อ่ะ อ่ะ จึกจึกโอ้ย เกือบกดอีกแล้ว เอ้ย <laughs> อย่าขึ้นมาบ่อยดิ จำได้ว่าถ้าเป็นรอบก่อนๆ ถ้าเป็นเกมอื่นเวลหนึ่งมันยังไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอ เกมนี้นี่เวลหนึ่งสี่ขวางมาแล้วเหรอ โอ้ เอาเรื่องอยู่ ไปเวลหลังๆนี่อาจจะไม่รอดนะเนี่ย เกมสี่เกมห้านี่คือใช้เป็นตัวของไอ้นี่ด้วยนะ ใช้เป็นตัวของไอ้ทวิงเกิลปิงในการอัพเวลนะ แอบแอบร้าย แอบร้ายอยู่ เอาเรื่องอยู่ มา งั้นเดี๋ยวไปดูกันที่ challenge สักนิดสักหน่อยก่อนละกันผม คลิปนี้ผมก็อาจจะไปเร็วๆนิดนึง เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะผมก็เลยอาจจะแบบไม่สะดวกในการทำคลิปมาก โอ้ยผมยังไม่ได้ไปแลกชิ้นส่วน candy หรอ อ่ะไปดูดิ ผงพอแลกไหมเนี่ย อ่ะอ่ะแลกมาก่อน เวลหนึ่งได้อยู่ อ่า ได้เวลหนึ่งอยู่ ใช่ไหม ผมแลกมาสิบห้าส่วน โอเค เวลหนึ่ง อ่ะเอาเวลหนึ่งมาก่อน เดี๋ยวไม่มี candy แล้วเดี๋ยวจะงงเป็นไก่ตาแตกตอนเล่นอะไรอย่างงี้ cool time อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดจุดสาม พอๆกับไอตัวฮาชูพิงเนาะ ใช้ความสามารถทุก สิบจุดสอง วิให้แต้มอย่างเดียว โอเค น่าจะจังหวะเดียวกับฮาชูพิงปะ ถ้าดูจาก cool time แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอไปดูที่ฮาชูพิงก่อน ฮาชูพิงนี่ก็น่าจะยี่สิบเจ็ดวิเหมือนกันปะ ยี่สิบเจ็ดจุดสองฮาชูพิง ส่วนตัวทวิงเกิลพิง ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นะฮะ เริ่มลุยกันเลยนะฮะ skill มันต้องทำอะไรบ้างไหม หรือบิน auto อ๋อโอเค ไม่ต้องเมื่อยมือแบบฮาชูพิงนะ <laughs> มันปล่อย auto ถือว่าโอเคอยู่อะ คือถ้าเป็นฮาชูพิงมันต้องกดรัวๆๆไง เออ แต่อันนี้คือแบบปล่อยตัวปล่อยใจได้เลยนะฮะ ถือว่าดี ถือว่าง่ายดี ชอบ แต่เรื่องแต้มที่ผมว่าน่าจะไม่ต่างกับฮาชูพิงนะ อันพุ่งๆนี่น่าจะ candy นะฮะ อันนี้ผมไปดู preview teaser มาละ ก็มีพุ่งด้วย แสดงว่าเรื่องระยะทางเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่าฮาชูพิงนะ เพราะว่ามันมีพุ่งตอนใช้ skill ด้วย แต่ว่าตอน skill phase ที่มันเป็น skill phase ใหญ่อะมันเหมือนมันใช้ skill แล้ว speed มันไม่เยอะเท่าตอนเป็นฮาชูพิงปะ ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นฮาชูพิง speed จะเร็วกว่านี้นิดนึงนะฮะ ก็คือเหมือนทดแทนกันด้วยการที่คุกกี้มีวิ่งความเร็วแสงในตัวอะไรเงี้ยแล้ว อ่า อันนี้คือเท่าที่คาดเดานะฮะ โอเค ก็ดูแล้วคู่ใหม่ก็ดูน่าจะไม่ต่างอะไรกับฮาชูพิงนะ ให้ผมเดา <laughs> ผมว่าไม่ต่างอะไรกับฮาชูพิงอะเพราะว่าตัวใหม่เหมือนเขาทำมาแบบขำๆมากกว่าอะไรเงี้ยมันเป็นตัว collab อะเนาะ ซึ่งผมว่าตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นพวกตัวที่ buff ใน patch เนี้ย เออ ก็ต้องรอดูว่ากล้วยเอยอ่า น้องเกรฟฟรุตน้องถังหูลูกส้มตัวไหนมันจะรอดบ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นในฐานะผลัดแรกอะมีลุ้นเกรฟฟรุตกับลุ้นไอ้นี่อยู่ ไอ้ ลุ้นกล้วยอยู่ แต่ถังหูลู่ส้มเนี่ยผมว่าน่าจะต้องไปผัดสองแหละอืมในชิงถ้วยนะ เพราะว่าผัดแรกผมว่าไม่น่า work นะฮะ ก็ต้องไปรอดูอีกทีอ่าต้องไปรอดูอีกทีไม่ฟันธงอะไรอย่างงี้ แต่ว่ามันไม่ได้ปรับจังหวะไง ผมว่าถังหูลู่ไม่น่าต่างอะไรจากเดิม น่าจะเป็นผัดสองมากกว่า แต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่าเอาไปเล่นกับเซตไหนแล้วแบบ work บ้างอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เท่าที่คิดคิดดูก็น่าจะเล่นกับพวกเซตน้องดีมแหละ อ่าสำหรับถังหูลู่ส้มนะฮะ ส่วนถ้าเป็นเกรฟฟรุตเนี่ย อันนี้ผม ต้องไปลองดูอีกทีว่าแบบแต้มมันขึ้นมาเยอะแค่ไหนด้วยนะ เออ กล้วยด้วยนะฮะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูว่าเลือดมันแบบเหลือเท่าเมื่อก่อนแบบ คือมันเหลือไม่เท่าเมื่อก่อนอยู่แล้วแหละ ถ้าเมื่อก่อนอะเลือดมันเหลือเยอะมาก แต่ตอนนี้เลือดมันน่าจะโดนปรับให้มันพอดี แต่ถามว่าแบบ พอดีแบบ เป๊ะเลยไหมหรือว่าเลือดยังเหลือแบบระดับพอๆกับพวกน้องไอ้นี่อยู่หรือเปล่า น้องตังเมพังอึนยอกอยู่หรือเปล่า ถ้าพอๆกับพังอึนยอกเนี่ยผมว่าอาจจะเอาไปเล่นแทนพังอึนยอกน่าจะพอได้อยู่มั้งในเบรกอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเป็น choice อ่ะเออ ก็เลยรอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะไม่ได้สนตัวใหม่เลย เอาจริงๆตัวใหม่ผมไม่ค่อยแบบอะไรมากนะผมคือพอเดาสถานการณ์มันได้อะเออ ว่าแบบตัวมันคงจะแบบไม่ได้โหดอะไรมากมายนะสำหรับตัวใหม่ ผมคิดว่าตัวใหม่ก็คงแบบเอามาสะสมแกล้งๆเหมือนกับฮาชูพิงนั่นแหละ <laughs> คือไม่อยากดูถูกไง เออ ไม่อยากไม่คือไม่อยากคาดหวังคาดหวังเยอะ เพราะว่าตอนตอนฮาชูพิงนี่คือแบบ ไม่ได้จริงๆนะ มันมันไม่ได้อะเออ ผมคิดว่าตัวใหม่ก็คงน่าจะสภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเพราะว่าเกมมันทำมาเป็นตัว collab ทรงเดียวกันไง เออ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะอันนี้ก็พุ่งจากออโรราเนาะ อ่ะลืมไปเราพกออโรรามาด้วยเนาะ อ่าจบประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเวลเก้านะคุกกี้ แล้วก็แคนดี้เวลหนึ่งสัตว์เลี้ยงเวลสามเนาะก็ถือว่าได้ประมาณนี้เนาะ อ่ะถือว่ามาดูความสามารถแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ก็ขอเวลาไปฟาร์มพวก Star Powder แล้วเอามาแลกผงตัวใหม่ก่อนเนาะ ก็ตอนนี้ผมว่าเกมมันเปิดมินิกงมินิเกมมาเยอะอยู่ เดี๋ยวผมไปนั่งไล่ฟาร์มในพวกมินิกงมินิเกมฟาร์ม quest อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะแป๊บเดียวน่าจะได้เนาะ วันนี้ผมว่าน่าจะได้แหละ แล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งทำข้อมูลแบบจัดเต็มอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็นั่นแหละ ผมไม่อยากให้คาดหวังมากกับตัวใหม่เนอะผมคิดว่าน่าจะไม่รอด แต่ตัวที่คิดว่าน่าจะรอดเนี่ย น่าจะเป็นตัวพวกนี้มากกว่าตัว buff อย่างเกรฟฟรุตแล้วก็กล้วยมากกว่า เดี๋ยวต้องไปทดสอบอีกทีหนึ่งนะผมอ่ะโอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย ถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกได้เนาะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย